อ๋อสวัสดีครับพี่น้องปองปายสุภูสุคนครับ วันนี้ผมอยู่ที่นิคมคำสร้อยครับวันนี้มาอยู่นิคมคำสร้อยครับ อยู่ที่วัดป่าคำมะอีครับ บรรยากาศแถวนี้ ร่มรื่นครับเย็นสบายครับ สมกับวัดป่าดีครับเงียบ ได้ยินแต่เสียงลมเสียงกัน สิ่งสาราสัตว์ครับ เงียบขนาดครับวัดป่า อยู่นิคมคำสร้อย บ้านหนองแวง วัดป่าคำมะอีครับ เดี๋ยวสิพาชมบรรยากาศรอบๆครับผม ครับนี่คือด้านหน้าเพิ่นครับ ทางตรงเข้ามาทางนี้ครับ จะมีป่ายางสองข้างทางโอ้ไก่ป่าก็หลายขนาดปะนะ อยู่ข้างทาง ต่างขาวดอบขาว ครับก็สิมีสวนยาง เต็มเบิดเลยครับสวนยาง ครับ นี่คือทาง ทางเขาของเพื่อนนั้น ทำกิจของสงฆ์ครับ ครับ ทางประตูเข้าทางพ้น ทางประตูเข้าทางพ้นแต่ยังบ่แล้วครับยังบ่ได้เห็น เห็นยังบ่แล้วนี่ ทางเพิ่นเข้าอัน ทำกิจของสงฆ์อันนี้ ครับพระใหญ่ครับพระเขาเบิ่งพระใหญ่ องค์บักใหญ่เลยครับ อยู่วัดป่าคำมะอี ด้านข้างก็จะเป็นพระพุทธรูปครับ พุทธรูป ครับ พุทธรูปปางปางเดียวกันเบิดครับ ปางปางคือกันเดียวกันเบิดเลยครับนะครับ ตั้งล้อมรอบ ตั้งล้อมรอบแบบนี้ครับ ผมก็บ่ฮู้ว่าเขาไว้เฮ็ดหยังครับ ว่ามีมีรอยรถ ครับมีรอยรถมาวนอยู่ครับนี่มาขับวนอยู่นี่ มีรอยรถห้อยรถนะครับ มีห้อยล้อรถนะครับมาขับวนอยู่ผมบ่ฮู้ว่าเขามาทำพิธีกรรมหยังอยู่นี่ นี่ครับองค์พระใหญ่ครับโอ้ใหญ่อีหลีครับ องค์บากใหญ่ครับผม บรรยากาศร่มรื่นครับ บรรยากาศร่มรื่น ลมพัดไปวอยเย็นสบาย ครับ ผมมาตั้งเรียงอยู่ในจักรูปครับ ผมก็บ่ได้นับนะเต็มอยู่ เดี๋ยวขาออกอย่างชี้นับ แล้วก็มีเสา สีทองนี่ครับ เอิ้นว่าหยังอันนี้นะ มีสี่ต้นสี่ทิศ ครับ มีสี่ต้นสี่ทิศนี่ครับตั้งอยู่นี่ ด้านหลัง เป็นมีประตูด้านหลัง โอ้กระรอกกระแต โอ้มีกระรอก โอ้มีพระ ขอนไม้รดน้ำอยู่ครับ ไก่ป่า อันห้องน้ำ เป็นป่าเบิดครับนี่เป็นกำลังสร้าง กำลังสร้างอยู่ครับจะเป็นสร้างอย่างอีก ผู้ใดมีจิตศรัทธาแรงกล้า ที่จะสร้างวัดสร้างว่าก็ มาช่วยเพิ่นสร้างได้ครับนี่ครับ อยู่นิคมคำสร้อยวัด วัดป่าคำมะอีครับ บ้านหนองแวงนี่ครับ ข้างในเพิ่นก็กำลัง สร้างอยู่ครับก็ผู้ใดที่มีจิตศรัทธา ผู้ใจบุญทั้งหลายก็ มาร่วมอนุโมทนาสร้างวัดสร้างว่าไปน้ำเพิ่นครับ เพิ่นกำลังสร้างอยู่ครับ องค์ใหญ่อะไรนี้ครับนะ องค์มากใหญ่นะครับ ครับก่อนเข้ามาด้านข้างจะมีพระ ช้างครับ พญาช้างสามเศียรครับ ตั้งอยู่ ด้านข้างนี่ครับ ช้างสามเศียรนะครับ
อืม จ้ะ จ้ะจ้ะ
อืม ช้างเอราวัณช้างสามเศียรมีต้นไม้ครับต้นนั้นบันบัง ถ้าถ้าบ่สังเกตก็บ่เห็นครับแต่ถ้าสังเกตก็ จะเห็นครับนี่ครับย่างเข้ามา ทางเข้า ครับ ช้างสามเศียรจะอยู่ ด้านข้างครับนี่ครับ ครับหลังจากที่เราออกมาจาก โบสถ์หรือว่าจากอย่างของเพื่อนนั่นแหละครับน่าจะเป็นโบสถ์ นี่มีพระเป็นกำแพงอ้อมนะครับ นี่ครับเดินเข้าย่างเข้าประตูมาครับครับ นี่เพิ่นยังสร้างยังบ่แล้วครับนี่ครับ นี่ป้ายป้ายเพิ่นก็น่าจะอยู่ตรงนี้แหละป้ายวัดเพิ่นแต่ยังบ่แล้ว ถ้าผู้ใดมีจิตศรัทธาก็ มาร่วมสร้างน้ำเพิ่นได้ครับนี่ครับ เส้นทางก็สะอาดสะอ้านครับ